สวัสดีครับพบกับเราสามคนอีกเช่นเคยที่ช่องสองเจ้า
ครับพบกับเรา สองเจ้า Channel ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สถานีรถไฟน้ำพองนะครับทุกคน
Channel นี้พวกเราจะ ขึ้นรถไฟไปที่
จังหวัดอุดรธานี
เย้
และอันนี้คือครั้งแรกของพวกเราที่จะได้ขึ้นรถไฟที่อุดรธานีกันนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปซื้อตั๋วกันนะครับตามมาเลยไป
เรามา เฮ้ย
เออใส่แมสก่อนอย่าลืมด้วยล่ะอย่าตำรวจจับ แอปนี่แหละ
ไปยัด
ใส่แมสด้วยนะเก๋อย่าลืมใส่แมสกันทุกคนนะครับก่อนจะไปขึ้นรถไฟ
ใช่รถ
เริ่มเอียงแล้วทุกคนเริ่มเอียงแล้ว เสด็จคอหน่อยครับ ระวังด้วยล่ะเดี๋ยวจะมีรถไฟมา อย่าไปแตะต้องอันนี้เด็ดขาดเลย นี่คือหิน หินใหญ่จัง
เมื่อกี้เห็นกับพายุพนม
โอเคถึงแล้ว เราจะไปซื้อตั๋วกันนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะซื้อตั๋วก่อน ตอนนี้ก็เราได้ตั๋วแล้วนะครับนี่ ดู นี่คือตั๋วที่ตั๋วรถไฟ
Nope.
ชั้นสาม
รถนั่ง
รถที่นั่ง
รถนั่งรถนั่งพัดลม
เอาเหรอ ออกตอนบ่ายสามห้าสิบหกนาที
ไม่ใช่
ถึงอุดรก็คือ สี่โมงห้าสิบห้านาทีนะครับ โอเค
เดี๋ยวตอนนี้พวกเรานั่งรอรถไฟก่อน
โอเค ตอนนี้รถไฟยังไม่มาเลย แดดจัง นั่งตรงนี้ดีกว่า บ่อน้ำ นี่ อาจจะมีแดดเยอะเกินไปฮะ
เห็นมันอยู่แต่มันอยู่ไม่เห็นไม่ได้จะให้ใหญ่นะ นาเหรอ
เอาไว้คนที่ขับรถไฟรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน ว่าที่นี่คือน้ำพอง ใหญ่มากเลย โอ้ เดี๋ยวพวกเรานั่งตรงนี้ก่อนนะครับระหว่างรอรถไฟมา
Sorry ass D J.
<laughs> อย่าบอกว่ารถไฟมาทางนี้นะ เอาเหรอ เอาวันนี้ว่ารถไฟ กำลังมากำลังมา โทษทีด้วยสัปดาห์ของน้อย ต้องใส่แมสก่อน ใส่แมส ใกล้จะมาถึง โอเค เห็นแล้วกำลังจะมาแล้วเนี่ยใกล้จะถึงแล้วเนี่ย เห็น เห็น
แรง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวหยุดก่อนอ่ะอ่ะไปไป ถึงแล้วนะครับทุกคนรถไฟโคตรใหญ่เลย นั่งด้วยนั่งด้วย
นั่งพี่นั่งนั่งตรงไหนให้น้องนั่งตรงกลาง
เอา แล้วแอมล่ะ ตอนนี้ โนนสะอาดถึงสถานีโนนสะอาดละ
จะไม่สะอาดสักเท่าไหร่ นี่ไงป้าย
ถึงแล้วนะครับทุกคนป้ายโนนสะอาด
ตอนนี้พวกเราถึงโนนสะอาดแล้ว
ตอนนี้ สถานี ยังไม่ถึงอุดร รออีก นั่นนะครับ นั่น
ตรงนี้ก็มีด้วยมีสองทางเลย
ตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มี ครับ
ใช่ครับ
ออกทางออกเดินทางกันต่อได้เลย
ซุปเปอร์แมน
โอ้ย ไม่หรอก
ตอนนี้เราอยู่เราถึงสถานีกุมภาวาแล้ว
เย้เดี๋ยวต่อไปก็จะไปหาอุดรต่อไปกินกันหน่อย
จะไม่รู้ว่ามันจะถึงอุดรต่อหรือยัง
ฉันก็ไม่รู้นะ นี่พวกเราถึงไหนนะคุณ
ห้วยสาพาน
เอ๊
อ้าวมันฝนจะตกเลย
ฝนไม่ตกนะ อ๋อไปกันแล้วไปกันเถอะ
อู้หนักหนัก
ไป ตะกี้ฝนตกนะ
ใช่ตกใส่หัว
เหมือนกันน้ำลายหรือเปล่า ทำไมเขาต้องมาตกด้วยนะ ถึงแล้วนะครับทุกคน สถานีรถไฟอุดรธานี และตอนนี้พวกเราจะกำลังจะลงไป ที่ตลาดยูดีจังหวัดอุดรธานี เขาจะเปิดไว้แค่ตอนค่ำ เหนื่อยมากเลยนะครับ มาถึงได้ เดี๋ยวเลยนะ ถึงแล้วที่อุดรธานี บายบาย โอเค
ตอนนี้พวกเราลงจากรถไฟแล้ว
ตอนนี้พวกเราจะไปหาของกินที่ UDTOWN ข้างหลังข้างหลังตะกล้องได้เลย ที่ร้าน ราเมง ร้านอร่อยของเมืองอุดรธานี โอ้ยชนกันเลย เดี๋ยวเราจะกลับไป เดี๋ยวตอนนี้พวกเราจะซื้อของเสร็จแล้วก็จะได้ กลับไปที่น้ำพองเหมือนเดิม ก่อนอื่นก็ต้องใส่เวสก่อนที่จะขึ้นไปแล้วก็ไปซื้อตั๋ว นะครับ
ตั๋ว ตั๋วไผ
ไปไปสถานีรถไฟกันเถอะครับทุกคน นี่พวกเราได้ตั๋วแล้วนะครับ ตั๋วกลับน้ำพอง นี่ครับมาดูได้เลย เป็นตั๋ว แบบ มีชั้นสาม รถนั่งพัดลม ที่นั่งสาม ออกหนึ่งทุ่มครึ่ง และถึงสองทุ่มสี่สิบสี่นาทีนะครับ
ถึงไหน Wow.
ถึงน้ำพอง ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อุดรเหมือนเดิม รถไฟตอนนี้ยังไม่มาเลย
Nope.
สำหรับ ตอนนี้พวกเราถึงสถานีรถไฟแล้ว
อยู่ที่นครบ้านเรา แว่ บ้าน
ตอนนี้เขากำลัง
เบรก
เอา
ไปออกไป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 
ไปทางนู้นไหม
พวกเราออกฝั่งนี้ฝั่งนี้เร็วกว่า
โอ้ยมันไม่ใช่ประตูแบบเลื่อนๆ
โอ้โอ้โอ้ น้องนายน้องคุณบ๊ายบายพี่เลยบ๊ายบาย